สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทองขอเสนอเรื่อง การโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณเงินอุดหนุนสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นหน่วยรับงบประมาณในระบบ New GFMIS Thai การโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณโดยหน่วยเบิกจ่ายเงินสวัสดิการสังคมปีปัจจุบันอง05 จะมีการสร้างเอกสารการโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณ 2 กรณี คือ 1. กรณีโอนเข้าจากงบอื่นๆไปยังเบี้ย 2. กรณีโอนออกจากเบี้ยไปยังงบอื่นๆ ขั้นตอนการโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณสามารถทำได้ดังนี้ เข้าระบบ New GFMIS Thai เลือกระบบบันทึกข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ เลือกระบบบริหารงบประมาณ เมนูโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณ อง05 โอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณโดยหน่วยเบิกจ่ายเงินสวัสดิการสังคมปีปัจจุบัน กรณีโอนเข้าจากงบอื่นๆไปยังเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการ ข้อมูลทั่วไป ให้ผู้ใช้งานระบุเหตุผลของการโอนเช่น 3001 การปรับเปลี่ยนงบประมาณที่เป็นไปตามระเบียบบริหารงบประมาณพุทธศักราช 2548 ระบุชื่อผู้รับผิดชอบและคำอธิบายของการโอนเปลี่ยนแปลงเงินสวัสดิการสังคม โดยการระบุข้อมูลในแบบฟอร์มอง05 จะเหมือนกับการระบุในแบบฟอร์มอง03 ข้อมูลผู้ส่ง ให้ระบุข้อมูลผู้ส่งให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็น รหัสงบประมาณ จำนวนเงิน รหัสแหล่งของเงิน รายการผูกพันงบประมาณ จากนั้นเลือกจัดเก็บรายการนี้ลงตารางผู้ส่ง ข้อมูลผู้รับ ให้ระบุข้อมูลผู้รับให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็น รหัสงบประมาณ จำนวนเงิน แหล่งของเงิน รายการผูกพันงบประมาณ จากนั้นเลือกจัดเก็บรายการนี้ลงตารางผู้รับ จากนั้นจะปรากฏหน้าจำลองการบันทึกรายการ เลือกบันทึกข้อมูลจะปรากฏหน้าจอแสดงผลการบันทึกรายการสำเร็จ จะได้เลขที่เอกสาร 10 หลักที่ขึ้นต้นด้วยเลข 3 และมีสถานะตรวจสอบแล้วถูกต้อง กรณีโอนออกจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการไปยังงบอื่นๆ ข้อมูลทั่วไป ให้ผู้ใช้งานระบุเหตุผลของการโอนเช่น 3001 การปรับเปลี่ยนงบประมาณที่เป็นไปตามระเบียบบริหารงบประมาณพุทธศักราช 2548 ระบุชื่อผู้รับผิดชอบและคำอธิบายของการโอนเปลี่ยนแปลงเงินสวัสดิการสังคม โดยการระบุข้อมูลในแบบฟอร์มอง05 จะเหมือนกับการระบุในแบบฟอร์มอง03 ข้อมูลผู้ส่ง ให้ระบุข้อมูลผู้ส่งให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็น รหัสงบประมาณ จำนวนเงิน รหัสแหล่งของเงิน รายการผูกพันงบประมาณ จากนั้นเลือกจัดเก็บรายการนี้ลงตารางผู้ส่ง ข้อมูลผู้รับ ให้ระบุข้อมูลผู้รับให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็น รหัสงบประมาณ จำนวนเงิน แหล่งของเงิน รายการผูกพันงบประมาณ จากนั้นเลือกจัดเก็บรายการนี้ลงตารางผู้รับ จากนั้นจะปรากฏหน้าจำลองการบันทึกรายการ เลือกบันทึกข้อมูลจะปรากฏหน้าจอแสดงผลการบันทึกรายการสำเร็จ จะได้เลขที่เอกสาร10หลักที่ขึ้นต้นด้วยเลข0และจะมีสถานะการรอการตรวจสอบ ซึ่งกรณีนี้เงินจะยังไม่ถูกโอนออกจากระบบจนกว่าจะได้รับการตรวจสอบความถูกต้องจากคลังจังหวัดก่อน หากรายการดังกล่าวถูกต้อง สถานะจะเปลี่ยนเป็นตรวจสอบถูกต้องแล้ว